ของจริงนี่เต้ย ของจริง ทุกคนผีดุ
เมื่อกี้ผมอยู่ยังไม่ทันก้าวเลยโต๊ะนี้เลย
ไปเอาใครมา
บ้าใครไปเอามาไม่ได้เอามา
แล้วขอให้คนละแชร์ก่อนนะครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะขออนุญาตแชร์ก่อนนะ
สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อในเพจโกดอวตารนะครับผมระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนตามเพื่อนมานะครับผม ใครที่แชร์แล้วอ่ะช่วยลูกเพจนะครับผมช่วยกันแชร์ เปิดสาธารณะให้พวกเราหน่อยนะครับผมจะได้เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้เพจด้วยนะ
ใช่
ฝากหน่อยนะครับผม
ฝากแชร์หน่อยนะเพจนี้ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับยังไม่มีสปอนเซอร์นะ
แชร์ไปให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีเลยครับผม การกลับไปเลย
ไอ้ตามมันตกใจแล้ววะเงาดำเหรอ
มา
เอ็มบอกว่ามันไปยืนอยู่ข้าง
กลาง
แต่มาถึงกล้องให้มึงรอเดี๋ยวผมนั่งก่อน
สวัสดีเพื่อนทุกคนฮะใครเข้ามาแล้วแชร์ไปก่อนเลยครับแชร์ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปกับพี่นพเองนะครับนะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ไปก่อนเลยครับขอคนละหนึ่งแชร์ให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับนะ เพจนี้ Ghost Avatar นะครับนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าผู้ใหญ่ใจดีดูอยู่นะครับนะตอนนี้เพจของเรานะครับยังต้องการผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอยู่นะครับสามารถลงโฆษณาได้เลยติดต่อ inbox เพจมาได้เลยนะครับนะ
ใช่
ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากให้พวกเราไปรีวิวอะไร ลองทักมาสอบถามดูเรารีวิวยันนาซาดาวอังคารอ่ะ
ใช่
เรารับงานจนแบบว่าขึ้นก็สวยไปกับเขาเลยอย่างเงี้ย
ไปได้กันนะไปโดดร่มไปโดดร่ม
ไปได้นะโธ่ทำไม่เล่นไป คุณอยากให้เรารีวิวอะไรอ่ะใครขายใครที่ทำมาค้าขายหรือ เกี่ยวกับพระพี่นพนี่เซียนพระนะ
ใช่
เซียนพระนะ
ใช่ครับผม
ไปเช่ามาองค์ละ30,000
ใช่ครับ
ปล่อยได้เท่าไหร่น้อยทุกคนสามเหมือนกัน
ใช่สามอะไรครับ
300
โอ้คิดว่า300,000โอเคครับผมนะถ้าเพจนี้สามารถส่งดวงดาวได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากส่งดวงดาว support เพจก็สามารถส่งดวงดาวได้นะครับผมนะ
ใช่ ได้ครับ คือมันจะมีพวกนี้คือเอ้ยพี่เต้ยไปทำเขาทำไม
เก๋าอะครับ
แบบว่าไปทำเขาทำไมเขาอยู่ของเขาดีๆก็ผมถามหน่อยว่าเรามาอย่างเงี้ยคุณบางคนก็บอกพี่เต้ยท้าหน่อย พี่เต้ยทำให้หนูดูหน่อยว่าเขามีจริงไหม
อืม
ผมบอกไว้ก่อนเลยทุกคนครับรับชมเพื่อความบันเทิงสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้คือเพื่อความบันเทิงของพวกคุณคือผมจะทำให้รู้ว่าเขามีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงผมได้ไปอ่านใบชันสูตรศพเรียบร้อยแล้ว TikTok ผมพูดไม่ได้
อ้าว ใช่
ใบชันสูตรศพอยู่นี่ได้ยังไงพี่นพ
ใครเอามาวางเลยวะ มันอยู่ที่โรงพยาบาลดีหรือไม่ก็
ไอ้เหี้ยแล้วใครมาเรียกชื่อผมก็ชื่อพี่เอ็มชื่อพี่นพ
อันนี้ความคิดผมนะ
อ่ะ
เหมือนว่าพนักงานเนี้ยที่เขาไปนอนโรงพยาบาล
อ่ะ
อาจจะตุยเสร็จแล้วติดต่อญาติไม่ได้ญาติรู้ว่าทำออฟฟิศนี้เลยส่งจดหมายมาที่นี่หรือเปล่า
อ๋อ
และให้ผู้พนักงานติดต่อญาติแล้วเขาก็เลยว่า
ให้ผู้ฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ย
ฝ่ายบุคคลต้องรับงานอยู่แล้วถูกไหม
แต่เขาชื่อนางขวัญใจไม่ใช่นางสาว
เอาแล้ว
นางขวัญใจขอสงวนสิทธิ์นามสกุลนะครับนะผมไม่อ่านนามสกุลผมให้ดูชื่อโรงพยาบาลแล้วผมให้ดูใบชันสูตรแล้วผมให้ดูชื่อแพทย์แล้ว
โอ้ย
ใครว่าคิดว่าผมทำใบอย่างนี้ได้ไปทำให้ผมหน่อยนะ
ใช่
ใบอย่างนี้ทำไม่ได้นะทำโดยเขาเรียกค่าเสียหายชิบหายละโดนนะอย่าเอาไปทำเล่นนะทำเอาเรื่องจริงเลยนะเดี๋ยวฝากให้เจ้าของเพจฝากอะไรหน่อยปะ
โดนน่ะ
อ่ะ600ท่านครับว่าอ่ะ
โอเคครับผมมาสวัสดีทุกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้600ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอสัก1,000แชร์ได้ไหมอ่ะ ขอช่าง1,000แชร์ให้หน่อยแชร์ให้ถึงสปอนเซอร์แชร์ให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะครับผมตอนนี้เพจโกดอวตารยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะหรือท่านใดนะครับผมนะอยากจะ support ทีมงาน support เพจนะครับผมสามารถส่งดวงดาวได้เลยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับผมบางทีอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นการส่งดวงดาวก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมกับเต้ยจะไปลุยกันนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าพี่สาวออฟฟิศ
อ่ะทุกคนนะขอคนละหนึ่งแชร์ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ขอบคุณคนที่เข้าใจนะเขาบอกว่าเข้าใจค่ะพี่เต้ยต้องท้าเขาถึงจะออกมา
ใช่
อ่ะคนเข้าใจเราก็มีคนไม่
มันมีทูบไหมเต้ย
มีอยู่ข้างในนู้นเลย
จุดธูปป่ะหรือว่ายังไงจุดธูปบอกก่อนป่ะ
นี่เดี๋ยวผมเองมาพี่ถือกล้องมา
เต้ยจุดธูปเอาไฟไหม
พี่ เอาไฟแช็กมา
ไปขอไปจุดธูปบอกก่อน เฮ้ยหูตกใจ เอาแหละเต้ยนี่ มาทุกคนแชร์ไปหน่อยนะครับผมใครยังไม่กดนะ แชร์ ใครยังไม่กดติดตามเพจฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นี่นะ ผมบอกให้นะผมไม่มีวิ่ง
ใช่
ถ้าไม่ใช่วัดเอาผมไม่ลงหรอกผมบอกให้
เอาไม่ลงอยู่แล้ว
ใช่
อุ้ยเหยียบ
นี่เลยมันชื่อขวัญใจใช่ไหม ขวัญใจมหาชน
เอาแล้วจุดธูปเรียกแล้วครับของแท้นะครับผม ไปทุกคนแชร์ไปเร็วๆอุ้ย ยังไงครับ เอ้ยเรามีน้ำไหม
ไม่มีนี่ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูพี่
เออ
ทุกคนอย่าว่าผมนะ
อ่า
อย่าว่าผมนะทุกคนอยากเจอใช่ไหม
อ่า
อย่าว่าผมนะอันนี้เรื่องจริงเลย
เอาเลย
ทุกคนอย่าว่าผมนะ ผมก็ไม่อยากทำหรอกมันเหมือนเป็นการลบหลู่ท้าทายเขาอะแต่ไม่ได้เดี๋ยวขอเขามาตอนจบรายการได้นี่ผมพูดตรงเลยว่าเดี๋ยวผมท้าทายเขาตอนนี้เดี๋ยวจบรายการผมขอเขามาเขาอยู่แล้วแต่เพื่อที่จะทุกคนอยากเห็นนะ
อ่า อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า
สุปินานัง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 
อ่า
จีเจลุนี้จีเจลุนังจีเจลุนี้จีเจลุนังจีเจลุนี้จีเจลุนังขอให้วิญญาณ
เอาแล้วเฮ้ยมึง
นางขวัญใจออกมารับพรด้วยเถิด สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีทีฆายุโกอภิวาชนะสีลิสนิจามุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทาติอายุวันโนสุขัง
โอเค
พลังสาธุออกมารับพรแต่กูไม่ให้
อ้าว เฮ้ยเต้ย
ไม่ให้ไง
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ให้ไงมีอะไรป่ะ
เต้ย
ก็ไม่ให้ไง
ไอ้เต้ย
ทำไมอ่ะก็อยากเจอกันไม่ใช่หรอนี่ไง ให้พรได้
เอาแล้ว
สวดเป็นให้พรได้อยากเจออยากรับอยากได้บุญไปทำบุญมาครับวันนี้ไปทำบุญมาแต่ไม่ให้อ่ะครับมีอะไรหรือเปล่า
เออ
ผมไม่ให้อ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้เต้ยมึงไปทำแบบนี้ได้ไง
ดับทูบน้ำลายด้วยเป็นยังไง
เออ
พี่เชื่อผมไม่มีอะไรหรอกกระจอก กระจอกพี่เชื่อผมเถอะ
เราท้าแต่เราเต้ยเราท้าดิ
ฮะ
ท้าเลย
มึงออกมาเลยไอ้กระจอก
เออ
มึงออกมาเลยทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์อยากเจออะไรที่แรงกว่านี้ไหม
เออ
อยากเจออะไรที่แรงกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู
เรียบร้อยมึงไอ้เต้ย
มึงโกรธกูไหมมึงโกรธกูใช่ไหมกูรู้ว่าญาติมึงยังตามหาไม่เจอ
เออ ใช่
ญาติยังตามหาไม่เจอใช่ไหมกูมีวิธีอยากให้ญาติมึงเจอเร็วไหมขวัญใจ
เอาเลย
ขวัญใจอยากให้ญาติมึงเจอเร็วไหม
เอาแล้ว
เสียงอะไร
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะขวัญใจใช่ไหม
เสียงอะไร
ขวัญใจ
เสียงอะไรเต้ยไอ้เต้ยมึงเจอใคร
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เต้ยมึงเจอใคร มึงไปไหน
เดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหน
อะไร
เอาไปแช็คไหม
ทำไร
เอาแช็คมา
เฮ้ยเต้ยเอาจริงดิ
เฮ้ยเอาแช็คมา
เผาอะไรอ่ะ เฮ้ยเต้ยจุดเลยมันได้เหรอ ไอ้เต้ย
กูขอให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ให้เจอญาติมึงกูขอให้ญาติมึงตามหาตัวมึงไม่เจอ
ไม่ทันแล้วเต้ยเผาแล้ว ไอ้เต้ย
กูขอให้มึงไม่เจอญาติมึงขอให้มึงเป็นผีเร่ร่อนไปตลอดไป
เงาดำหลังพี่เต้ยตรงไหนวะ
ไหนอ่ะเฮ้ย
เงาดำตรงไหนวะหลังพี่เต้ยทุกคน
มึงออกไปดิ
เงาดำหลังพี่เต้ยตรงไหนวะ
ตรงไหนตรงไหนเอาตรงไหน
ไม่รู้ เงาดำหลังพี่เต้ยตรงไหนวะทุกคน
นี่ทุกคนไม่ต้องดราม่าว่าผมแรงหรืออะไรนะอยากเจอใช่ไหมอยากเจอผมจัดให้ครับ
เอาแล้วเต้ยแล้ว
นี่มึงไม่ต้องเจอญาติมึงหรอกมึงตายอยู่ที่นี่แหละขอ
ห้องไหนวะเอ็ม
ตรงไหนเดี๋ยวก่อนมันไม่มีใครพี่
อุ้ย ห้องไหน แป๊บนึงห้องไหนเงาดำไหนวะ มันไม่มี
เฮ้ย ขวัญใจ มึงอยู่นี่แหละมึงไม่ต้องกลับบ้านหรอก ทุกคนไม่ต้องมาดราม่าแล้วอะ
เออ
อยู่ในเก๊ป่ะ
ไม่รู้เขาบอกเงาดำตรงไหนวะ
ตรงไหนวะเงาดำ มันไม่มีใครพี่ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เข้ามาไม่มีใครแต่ในนาฬิกาน่ากลัวมากเลย
ไหนกันอุ้ย
เฮีย
อุ้ยตีเลยวะตีสี่เหรอ
ไอ้เชี่ยนาฬิกาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เต้ยตีสี่แล้ว
ไอ้เชี่ยนาฬิกาไม่น่ากลัวจริง
เออ
เดี๋ยว พี่นก
ตีสี่แล้วเต้ย
บอกฝากบอกทุกคนด้วยว่าอย่าดราม่าผมนะ
เออ
อย่าดราม่าผมนะใครอยากเห็นอยากเจอผมทำให้แล้ว
เป็นไรเต้ย เฮ้ย
พี่
อะไร อุ้ย อะไร
เกิดอะไรขึ้น
เป็นไรเต้ยเป็นไรเต้ยเป็นไรเต้ยเป็นไร สติสติ
เขาบอกว่าเขาสำลักควันเหมือนคนสำลักควันไฟไหม้อะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โดนตุยเหรอ
จริงเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเต้ยเต้ย
เฮ้ย ไฟไหม้เหรอ
ไปมาที่ไหน
เดี๋ยว
ในกระจกไหนวะ
ก่อน
ไอ้มึงเต้ยในกระจกไหนวะ
พี่อยู่แบบมันคิดขึ้นมาเองอะเหมือนเขาสำลักควันแล้วไฟไหม้ตัวดำเกรียมเลยอะ
เฮ้ยโดนคอกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เล่นดิเอาจริงดิ
เฮ้ยหรือเดี๋ยวบอกเขาตุยตอนเวลานี้หรือเปล่าเต้ยตีสี่ว่า
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมใบชันสูตรศพอยู่เนี่ย
ไม่รู้
ไอ้คิดว่ากูเผาไปแล้วด้วยพี่นก
เอาแล้วเต้ย
เฮ้ย พี่ที่นี่เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้ป่ะพี่
เงาดำซ้ายมือเต้ยเหรอ
ไม่แน่ใจเลยแต่ที่แน่ๆมี
อุ้ยนี่เปล่า
แน่นอน
นี่เปล่าเอ็มนี่เปล่า
เดี๋ยวก่อนนะพี่ผมไม่เคยรู้นะว่าที่นี่มีเหตุการณ์ไฟไหม้หรืออะไรหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยมีคราบดำๆอยู่ที่ผนังและในหัวผมเนี่ยไอ้ที่แม่งอยู่แบบเป็นผู้หญิง
เต้ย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 
แล้วตอนนี้คอมเมนต์บอกว่ามีคนมายืนตรงประตูแล้วเป็นมีมือใครไม่รู้
เฮ้ย
ประตูไหนวะ
มือใครเดี๋ยวก่อน
อันนึงตรงไหนใต้รู้เต้ยมือใครวะเต้ยดูดีๆ
เดี๋ยวตอนเนี้ย
มือไหน
เป็นเหมือนผู้หญิงกำลังแบบว่า สำลักควันอะ
เออเฮ้ย
แล้วในใบชันสูตรเขาบอกว่าเข้าการรักษาตอนแรก
เออ
ความดัน 120/80 ขนาดนี้ความดัน 30/40 ชีพจรที่วัดได้ครั้งแรก
เออ
76 ชีพจรครั้งล่าสุดที่วัดได้
เออ
10 ครั้งต่อนาที
เหม็นไหมเต้ย
เดี๋ยวผมไม่รู้นะว่า
แชร์หน่อยนะครับนะตอนนี้ยอดคนดู 1,500 ท่านนะครับ
ทุกคนนะช่วยผมแชร์หน่อยนะ
คนขอพันแชร์ทุกคน
พี่โดน ไฟไหม้เหรอเดี๋ยวก่อน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
ใครเดินอ่ะ
เอาอย่างนี้ขวัญใจขวัญใจขวัญใจ
อะไรอ่ะเต้ย
ขวัญใจ
ไอ้เต้ยทำไร
ใจเย็นขวัญใจ
เฮ้ย
ผมขอโทษผมขอโทษ
ใคร
ผมขอโทษ
ไอ้เต้ย ใครเดิน
ผมขอโทษ ผมแค่อยากให้รู้เฉยๆว่าคุณอยู่ที่นี่จริงๆ
อุ้ยแค่รองเท้าเขาหัวไอ้เต้ยเอาแล้วมึง
เอาแล้วพี่นกไอ้เหี้ยเขาอยู่ที่นี่จริงๆพี่
ไอ้เต้ยมึงไปท้าเขาอะ
ก็ทุกคนอยากเจอไม่ใช่หรอนี่ไงทำให้ดูแล้ว
ไปจุดธูปเรียกแล้วเองไปเผาไอ้นั่นเขาไว้อะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยแล้วถือน้ำลายแล้วก็ทุบจิ้มน้ำลายอีกเฮ้ยขวัญใจ ใจเย็นๆพี่ใจเย็นพี่จะเอาผมไหม
ไอ้เต้ย
พี่ใจเย็นก่อน
เต้ยขอเข้ามาเขายังขอเข้ามาไหมเนี่ย
ขอเราค่อยขอทีเดียวได้ไหมก่อนกลับตอนนี้
ไอ้เต้ยเอาแล้วมึง
ไอ้เหี้ย พี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมมึงต้องการอะไร มึงจะเอาอะไร10 ปีแล้วที่มึงตายไปเนี่ยทำไมมึงไม่ผุดไปเกิด
ไอ้เต้ย มึงใจเย็นนะไอ้เต้ย อุ้ยใครเดินอะเต้ย
ไอ้เหี้ย10 ปีแล้วมันผุดเกิดได้แล้วอยู่ตรงนี้อ่ะเฮ้ย
ใครบอกว่าใครเดินเต้ย หลังมึงอะใครเดินเมื่อกี้ไม่มีคนเดิน
เดี๋ยวใครเดินตรงเนี้ย
ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงมีคนเหยียบถุง
เฮ้ย
มีคนเหยียบถุง มีคนเหยียบถุงไอ้เต้ย
เดี๋ยว
มีคนเหยียบถุงเมื่อกี้เต้ยใครเดินไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
ใครเดินใครอะ
เฮ้ย
ใครเดิน ใครเดินมาเฮ้ย
พี่น้อง
อะไรอะ ใครเดินมาเมื่อกี้ ใครเดินมาแล้วใครเหยียบใคร
เดี๋ย
ดึงใครเหยียบใคร ไอ้เต้ย
วไอ้เหี้ย
ไอ้เต้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เต้ยอุ้ย
มาก่อน
ใคร
มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงทำอะไร ไอ้เหี้ย
เต้ยมึงทำอะไร
กูจะทำบุญให้เดี๋ยวกูทำเฮ้ยเดี๋ยวเขาโกรธที่ว่าเราให้พรแล้ว เอาทูบที่
ไม่แน่
ขวัญใจขวัญใจมึงไปผุดไปเกิดได้แล้ว มึงไปผุดไปเกิดได้แล้วขวัญใจ อุ้ย
อุ้ยไอ้เต้ยเป็นไรไอ้เต้ยเป็นไร
พี่น้อง
เฮ้ยเต้ยเต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยใครดึงมึงไอ้เต้ยใครดึงมึง
ดู
อุ้ยไปอย่าไปเลยใครดึง
อุ้ยเหี้ยดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครดึงวะ เฮ้ย เฮ้ยใครดึงผมอะพี่มีคนดึงขาผม
ใครไม่รู้ใครไม่รู้ไอ้เต้ย
เฮ้ย
ลากไปเปียกน้ำเลยโดนน้ำเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยใครดึงขาผมพี่ ทุกคนพี่เป็นคนดึงขาผม
กระเด็นเลยเมื่อกี้เห็นไหม
โอ้ยไม่รู้ดูดิ
อุ้ยเละหมดเลยไม่
เฮ้ยขวัญใจมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ ขวัญใจ
ไปต่อหน้ากล้องเลยเมื่อกี้เห็นแล้วทุกคนไอ้เต้ย
ไอ้เหี้ยพี่เป็นคนดึงผมจริงๆเฮ้ย
1,800 ท่านแชร์ไปเร็วขอพันแชร์
มึงดึงอย่างนี้ไม่ได้
ไอ้เต้ยมึงเอามึงไม่ขอโดนขอขมามึง
ไอ้เหี้ยโอ้โหเจ็บเลยตาย
ไอ้เต้ย
มึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนพี่นกไอ้เหี้ยแม่งดึงแบบจ่าๆเลยไอ้เหี้ยดึงข้อเท้าผมเลยเนี่ยดูดิเป็นรอยเลยดูดิ ข้อเท้าเป็นรอยเลยไอ้เหี้ยดูดิเนี่ย
โอ้โห
ดูดิ
ทุกคนเนี่ยเขาดึงไอ้เต้ยเขาดึงไอ้เต้ยยับเลยเต้ยดูเกมดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหอันนี้ของแท้นะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นจ้าไหมว่าเขาดึงแบบไอ้เต้ยลากไปแบบ
ไอ้เหี้ย ลากผมไม่ได้ลากไปไหนเดี๋ยวก่อนมึง
ไอ้เต้ยมันเกือบลอยเมื่อกี้เห็นปะ
ไอ้เหี้ยมึงลากกูไปไหน ไอ้เชี่ยมึงลากกูไปไหนเนี่ยไอ้ขวัญใจ มึงบ้าเปล่ากูไม่อยู่กับมึงหรอก
เปิดไฟสุดเลยนะทุกคน
แล้วก็ พี่
อุ้ยเหี้ยแป๊บนึง
ไอ้เชี่ยพอกูท้าแล้วกูโดนคนเดียวเลยตอนนี้กูท้าให้แล้วทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเชื่อผมหรือยังเชื่อหรือยังคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงผมทำอย่างนี้ลงทุนให้ขนาดนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เจอได้เห็นกันนะครับนะ
เหี้ยก่อน อะไรเต้ย ระวังมึงบอกระวังนั่น
อีขวัญใจ อีขวัญใจมึงอยู่ที่มึงลากได้อย่างเดียวเหรอ
แกเต้ยไปดูดิตรงนี้อีกแล้วเสียงเหยียบถุง
เหยียบแม่
เสียงเหยียบถุง
เหยียบจังเลยไอ้สัตว์
เสียงเหยียบถุง
ลาก
เสียงเหยียบถุงเต้ย
เหี้ยลากอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เกงเปื้อนหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยมึงเฮี้ยนหรือเปล่ามึงเฮี้ยนอะไรนักหนาเนี่ย ฮะมึงต้องการอะไรวะน้ำก็ให้แล้วจุดธูปก็บอกแล้ว
นี่นะกูจะพังเลยของมึงนะกูจะพังเลยของมึงหนาของมึงใช่ไหมกูจะพังเอ้ย
ของมึงหนาไอ้เต้ย
ของมึงหนาไอ้สัตว์
จะเลยของมึงหนาไอ้เต้ย
นั่นไงเขาเล่นต่อหน้าเลยเฮ้ย
จะเลยเต้ยไปของมึงหนาไปไง
ลากกูก็แล้ว
โอ้ย เต้ยมันแรงว่ะวันนี้มันพระเหรอวะเฮ้ยไม่ใช่วันมันพระใหญ่
เมื่อวานวันพระใหญ่วันนี้วันรองพระ
แล้ว โอ้ยเต้ยไปดูดิ โอ้ยเต้ย
แม่
จริงเลยเต้ยจริงเลย
เอา
โอ้ยแค่หล่นจะเลย
มึงลากกูดิ
ต่อหน้าเฮ้ยโอ้ยเต้ย
ลากดิ
เต้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาเต้ยไม่เอา
เฮ้ย
มันแตกต่อหน้าเลย
เฮีย
แก้วแตกต่อหน้าเลยเต้ยมันเหมือนมีคนปาดมาทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่แก้วมันจะหล่นต่อหน้า
มันปาดต่อหน้าเรา
เฮ้ย นก เฮีย
อะไรเต้ย
แก้วแม่งแตกต่อหน้าเลย
โอ้โหเป็นเรื่องเลยเต้ยกูไม่อยากจะเอ่ยเลยเต้ย
เฮ้ย
กูบอกแล้วมึง
เฮียอะไรอ่ะ
ไม่น่าไปท้ามันเลยเต้ย
เอ้ามันไม่ท้าเจอแล้ว
เฮ้ยเต้ย ดูใจเย็นใจเย็นเต้ยโดนเต้ยใจเย็น
แขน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 
อุ้ย เป็นไงแม่
แขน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 
อุ้ย ขายแป๊บ
ไอ้เต้ยมึงไหวไหมเนี่ยเต้ย
เฮ้ยเต้ยใครล่าเต้ยไว้เอ็มใครล่าเต้ยใครล่า
ดู รับช่วยด้วยรับ
เต้ยใครล่าจับไว้
ช่วยด้วยรับช่วยด้วย
เต้ยใครล่าเต้ย
รับช่วยด้วย
ใครลากวะเนี่ยมือใครลากไอ้เต้ยมือใครลากมือไอ้เต้ยจับไว้เกาะขากูไว้เต้ยไอ้เต้ยเกาะขาไว้เกาะขาไว้ ไอ้เต้ยใครลากไอ้เต้ย เต้ยใครลากไว้เต้ยใครดึงขาตะบอลวิใครดึงขาเต้ยไม่รู้ดึงใครดึงขาไม่รู้ตะกัดขาก่อนตะบอลตัดมือก่อนเตะมือออกก่อนใครรู้ตะบอลขา ไอ้ตะบอล
เดี๋ยว
ใครดึงขาวะ
ใคร
อุ้ย ร้อนร้อนเลยใครดึงขาใครดึงขา
เฮียพี่
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเฮียลอยเลยพี่นก
อุ้ย ขาเป็นบินเลยทุกคนขาลอยขาลอยอุ้ย บอมนี่ต่ออีกเครื่องมาเลยเพจอีกเพจนึงมาเลยอุ้ยอีกแค่
พี่น้องมาไปยืนไอ้เหี้ยอะไรวะ
ยังไม่จบนะทุกคนเดี๋ยวไปตามต่อเพจแต่ตอนนี้เมื่อกี้ผม ไอ้เต้ยขาลอยเลยให้ไอ้เต้ยไปนั่งนั่นก่อน งงจริงทุกคนวันนี้ผมงงจริง งง เอ็มเพจไหน ทุกคนยังไม่จบนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโกดอวตารนะครับผมนะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดให้ถึงสปอนเซอร์กดให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสปอนเซอร์ท่านใดนะครับผมอยากลงงานโปรโมทโฆษณานะ สามารถทักแชท inbox เพจได้เลยนะครับผมทักมาสอบถาม รายละเอียดได้ตลอดเวลานะครับผมนะฝากไว้ด้วยกับเพจโกดอวตารนะฝากไว้พิจารณาลงโปรโมทงานด้วยนะครับผมส่วนค่ำคืนนี้ยังไม่จบไปตามต่อเพจนึง อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ V8 เหรอ เดี๋ยวผมส่งให้ไอ้แค่เหวอตะบอล ทุกคนตะบอลเอาวอลไปให้เอ็มด้วยตะบอล ไป 1,400 ท่านย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 นะครับผมนะ ทุกคน งงมากทุกคนเมื่อกี้งงจริงงงจริงไม่ไหวว่าไม่ไหวว่าที่เนี่ยอันตรายมากเลยไอ้เต้ยโดนแบบลากจะๆเลยทุกคน วันนี้เพจไปเร็วจังครับไปเร็วครับผมเพราะว่าเพจผมตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับเลยไม่เป็นไรนะครับผมนะเอาเวลาแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าที่นี่มัน งงจริงไอ้เต้ยโดนแล้วก็สิ่งที่ทุกคนเห็นน่ะ 1,000 กว่าท่านเห็นไหมแก้วหล่นต่อหน้าเลยเห็นไหมทุกคนโดนปัดต่อหน้ายิ่งเลย ไป 1,200 ท่านย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 นะครับผมเพจนี้นะ นี่นะครับผมนะ Friday 3 V8 ใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับผมเพจนี้นะทุกคน ใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมมาทุกคนย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 นะครับผมนะ ค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับฝากเพจโค้ดอวตารด้วยนะครับนะเพจโค้ดอวตารตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะสปอนเซอร์ท่านใดนะครับผมนะอยากลงงานโปรโมทโฆษณานะครับผมฝากเพจโค้ดอวตารไว้พิจารณาลงงานด้วยนะครับผมนะ มาทุกคนมาย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 ตอนนี้ Friday 3 V8 ขึ้นไลฟ์แล้วทุกคนนะรีบย้ายไปเลย ใครหาไม่เจอแคปหน้าจอไว้ก่อนทุกคนหาไม่เจอแคปหน้าจอไว้ มาทุกคนใครหาไม่เจอแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับผม แป๊บนึง นี่นะเพจนี้นะทุกคนนะนี่นะเพจนี้นะ เอาใหญ่ๆไปเลย นี่ Friday 3 V8 Friday 3 V8 ตอนนี้ขึ้นไลน์แล้วไปแล้วทุกคนย้ายไป ย้ายไปดีเลยนะครับผมนะไปแล้วทุกคนย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 เลยนะ ไม่ไหวจริงทุกคนไม่ไหวจริงงงมากเลย ไอ้เต้ยก็โดนเมื่อกี้โดนดึงช่วยกันกดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะขอบคุณมากครับ ไปทุกคนย้ายไปนะครับผมนะย้ายไปนะครับผมนะ ย้ายไปตามต่อนะครับผม Friday 3 V8 ขึ้นไลน์แล้วนะครับผมไปดูกันว่าเหตุการณ์ที่เราเจอมันคือเหตุการณ์อะไรกันแน่ ผู้หญิงออฟฟิศตุย หรือพนักงานตุยหรืออะไรตุยนะครับผมเราไม่เข้าใจจริงๆนะคนมา รีบย้ายไปตามต่อเลยนะครับผมนะไปทุกคน ใครหาไม่เจอแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผมนะนี่นะ ไปเลยว่าทุกคน500ท่านย้ายไปเลยนะครับผม ขอขอบคุณย้อนหลังอีกทีนะครับผมขอขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์ ขอขอบคุณผู้ที่ส่งดวงดาวให้นะครับผมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมนะ ใครกดติดตามแล้วใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม ทุกคน400ท่านย้ายไปตามต่อที่ Friday 3 V8 นะครับผม โอเคแคปหน้าจอนะผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับผมนะบ๊ายบาย